สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับการสปอยอนิเมะตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 2 ตอนสำนักถังเลิศภพจบแดน ตอนที่ 61 ช่วงที่ 3 เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสำหรับคลิปนี้เริ่มสปอยกันเลยนะครับ เธอสามารถออกไปได้ เขาตกตะลึง และพยายามกลับคืนสู่ร่างเดิมของเขา เขาลืมตาขึ้น เขาได้ยินเสียงร้องของเธอด้วยความโกรธ ขณะที่เขาได้สติ เมื่อเขาลืมตาขึ้น เขาก็เห็นม่านพลังสีเขียวอยู่ภายในห้อง เธอถูกห้อมล้อมไปด้วยกลุ่มแสงสีส้มทอง ไม่ว่าเธอจะพยายามมากแค่ไหน และเห็นได้ชัดว่าเธอโกรธมากฮั่ววีเฮาเกิดอะไรขึ้น แม้ว่านางจะไม่สามารถหลุดพ้นไปได้ แต่เธอก็ทำให้ทั้งนิ้วเทียนและไทฐานตื่นตระหนัก พวกเขาเห็นเพียงดวงตาที่สามของเขา เปล่งประกายอย่างสดใสก่อนที่เธอจะบินออกมาจากดวงตานั้น เธอน่ารักเกินไปจริงๆ และเจ้าสำนักทั้งสองก็อยากรู้อยากเห็นมาก เธอเคยมีศัตรูมากมาย เมื่อเห็นเจ้าสำนักทั้งสอง เธอก็กรีดร้อง เริ่มพายุหิมะครั้งใหญ่ในห้อง ใช่แล้ว พายุหิมะของนางเริ่มต้นขึ้นแล้ว และเมื่อมาถึงจุดนี้ อุณหภูมิภายในห้องด้านนอกแสงสีเขียวก็ลดลงไปประมาณ 50 องศา ห้องทั้งสองถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ และร่างของนิ้วเทียนกับไท่ฐานก็ถูกแช่แข็งด้วยเช่นกัน หากนิ้วเทียนไม่รวดเร็วพอที่จะกักขังนางไว้ พวกเขาก็ไม่รู้ว่านางจะมีความพยายามอะไรอีก
พ่อพวกเขาเป็นคนเลวทุบตีเขาเลย
เธอคงจะโกรธมากและบินไปบนไหล่ของเขา เขาชี้ไปที่จมูกของนิ้วเทียนด้วยนิ้วมือของเธอ แต่ริมฝีปากสีแดงที่อ่อนโยนของเธอทำให้เธอดูดีมากฮั่วอยู่ห้าหัวเราะได้พูดว่าสเวตี้ ถ้าจะเรียกคุณว่าคุณหญิงหิมะ พวกเขาไม่ใช่ศัตรูกัน หญิงสาวหิมะตกตะลึงครู่หนึ่ง แล้วดูเหมือนจะไม่มีความสุขมาก นิ้วเทียนหัวเราะฮั่ววีห้าวบอกให้เธอถอนพลัง ดูความยุ่งเหยิงที่เธอทำสิ ในขณะนั้น นิ้วเทียนก็ถอนพลังวิญญาณของเขาออกมาเช่นกัน และฮั่ววีห้าวก็มองดูทั้งห้องกลายเป็นโลกแห่งหิมะฮั่ววีห้าวรู้สึกรำคาญเล็กน้อย เมื่อมองไปที่เธอ แต่เขาก็ไม่สามารถพูดอะไรเพื่อดุเธอได้ เธอลดศีรษะลงด้วยความขุ่นเคือง และใช้นิ้วชี้จิ้มตัวเอง เธอมีท่าทางขุ่นเคืองราวกับว่าพวกเขากล้าบอกเธอทำอะไรผิด ก็ได้ก็ได้ เธอไม่ได้ตั้งใจ เธอยังเด็กมาก เราจะตำหนิเธอได้ยังไงไทฐานที่ตอนแรกระแวดระวังฮั่วหวีเห้ามาก ตอนนี้ปรากฏตัวขึ้นเป็นพ่อ เขาก้าวไปข้างหน้าฮั่วหวีเห้าและมองไปที่คุณหนูหิมะอย่างใกล้ชิดก่อนที่จะหัวเราะอย่างโง่เขลา ทันใดนั้นคุณหนูหิมะก็เงยหน้าขึ้น ในขณะที่เขาเดินไปใกล้เธอ ดวงตาสีฟ้าเข้มของเธอ เธอเผยให้เห็นแสงสีน้ำเงินเข้มที่แปลกประหลาดและบิดเบี้ยว แสงกระพริบและไทฐานก็กลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งทันที แน่นอนว่าไทฐานสามารถหลุดพ้นออกจากน้ำแข็งได้ ในขณะที่ฮั่วหวีเห้าถอยหลัง ก้อนน้ำแข็งแตกกระจายลงบนพื้นและเขาก็ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี เขาพูดอย่างช่วยไม่ได้ว่าสหายน้อย ข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณ เธอกลัวเจ้า นิวเทียนดึงไทฐานไปด้านหลัง ไทฐานไม่พอใจมาก พี่ชาย ความสามารถของข้าด้อยกว่าพี่ก็จริง แต่รูปร่างหน้าตาของเราใกล้เคียงกัน พวกเขาไม่มีอะไรพิเศษ ทำไมพี่ไม่บอกว่าพี่เป็นคนที่ทำให้เธอกลัว นิวเทียนจ้องเขาและพูดว่าเราทั้งคู่ไม่ควรไปทำให้เธอกลัว ฮั่วหวีห้าวหายตกตะลึง แล้วเขาก็ยกมือขึ้นแตะไหล่แม่นางหิมะ เห็นได้ชัดว่าเธอผูกพันกับเขาเป็นอย่างมาก ขณะที่เขายื่นมือออกมา เธอก็เอามือโอบนิ้วของเขาทันทีและหัวเราะไม่หยุดฮั่วหวีห้าวนี่คือสิ่งมีชีวิตที่ท่านสร้างขึ้นใช่ไหม นางเป็นอสูรวิญญาณใช่หรือเปล่า นิวเทียนกล่าวถามด้วยความสงสัยฮั่วหวีห้าวพยักหน้าและพูดว่าอาจารย์บอกว่าคุณหนูหิมะคือคุณหนูหิมะเยือกแข็งที่เกิดจากวิญญาณสวรรค์และปฐพี เธอเป็นอสูรวิญญาณประเภทพิเศษ และอาจไม่ถือว่าเป็นอสูรวิญญาณด้วยซ้ำในความเป็นจริงข้าก็ไม่รู้ว่าอะไรที่ทำเธอแบบนั้น จักรพรรดินีหิมะเยือกแข็งทั้งนิวเทียนและแท้ฐานต่างก็ตกใจเมื่อได้ยินคำพูดของฮั่วหวีห้าวแบบนั้นจักรพรรดินีหิมะนิวเทียนชี้ไปที่จักรพรรดินีหิมะและถามว่าอาจารย์ของคุณได้กล่าวถึงรูปแบบชีวิตของจักรพรรดินีหิมะในปัจจุบันหรือไม่ฮั่วหวีห้าวหัวเราะอย่างขมขื่นและส่ายหัวเขาตอบว่าข้าไม่รู้ความแข็งแกร่งของจักรพรรดินีหิมะจะกลายเป็นชีวิตแบบไหนหลังจากที่สิ่งนี้พัฒนาขึ้นข้าบอกเพียงว่าจักรพรรดินีหิมะที่เพิ่งเกิดใหม่จะผูกพันกับข้าอย่างแน่นหนานั่นเป็นเพราะพลังจิตวิญญาณและเลือดของข้าจำนวนมากถูกหลอมรวมไปในร่างกายของเธอด้วยเหตุนี้สัญญาและความแข็งแกร่งดั้งเดิมของจักรพรรดินีหิมะและสัมผัสทางจิตวิญญาณสิ่งมีชีวิตใหม่นี้จึงถือกำเนิดขึ้นข้าเรียกเธอว่าจิตวิญญาณจักรพรรดินีหิมะหรือจิตพูดจักรพรรดินีหิมะเริ่มกรีดร้องอีกครั้งเสียงที่คมชัดของเธอฟังดูกังวลมากและดึงดูดความสนใจของเขามีเพียงฮั่ววีห้าวเท่านั้นที่สามารถเข้าใจสิ่งที่เธอพูดได้แล้วข้าพ่อไม่ต้องการแล้วเหรอนางหิมะบอกว่าพ่อของเธอไม่ต้องการเธออีกแล้วจักรพรรดินีหิมะตัวน้อยลอยตัวจากไหล่ของเขาและน้ำตาก็ไหลออกมาจากดวงตาของเธอเธอจ้องมองเขาก่อนพูดว่า
หยีหยาหยา
ฮั่ววีห้าวสับสนอย่างมากคุณหมายความว่ายังไงคุณอธิบายให้ชัดเจนหน่อยเธอชี้มาที่เขาในขณะที่เธอสะอื้นให้ก่อนที่จะเริ่มวาดวงกลมในอากาศเขาตระหนักในทันทีคุณกำลังพูดถึงวงแหวนวิญญาณเหรอ คุณต้องการอะไรจากวงแหวนวิญญาณของข้าเหรอเธอพยักหน้าอย่างรวดเร็วและผมสีขาวเงินของเธอก็พลิ้วไหวเล็กน้อยใบหน้าที่อวบอ้วนของเธอก็สั่นเล็กน้อยมันน่ารักมาก นี่เจ้ากำลังบอกว่าไม่มีจุดว่างแหวนวิญญาณให้ควบคุมเหรอเขาเริ่มจะเข้าใจสิ่งที่เธอจะบอกอย่างไรก็ตามเธอจะควบคุมแหวนวิญญาณของเขาได้ยังไงจักรพรรดินีหิมะน้อยฟังข้านะระดับวงแหวนวิญญาณของข้าตอนนี้คือระดับ50พูดตามหลักเหตุผลมันควรที่มีที่ว่างสำหรับวงแหวนวิญญาณแล้วมันจะไม่มีที่ว่างให้คุณได้ยังไงเธอส่ายหัวและเริ่มร้อง อะไรนะหนึ่งไม่พอฮั่ววีห้าวตกตะลึง คุณกำลังจะบอกว่าพลังของคุณจะลดลงหากมีวงแหวนไม่พอคุณต้องการพลังของข้าเพื่อให้แน่ใจว่าพลังของคุณจะเติบโตและมั่นคงใช่ไหม เจ้ามันโง่ไทฐานอดไม่ได้ที่จะพึมพำแกมันโง่จริงๆคนอื่นไม่สามารถทำอะไรได้หากพวกเขาอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้แต่เจ้ามีวิญญาณยุทธคู่ อย่าบอกนะว่าวิญญาณยุทธคู่ที่สองของเจ้าก็มีวงแหวนวิญญาณสีวงด้วย เจ้ามันโง่ขนาดนั้นน่ะไม่ได้คำพูดของไทฐานทำให้ฮั่ววีห้าวกระจ่างในทันทีใช่แล้วดวงตาวิญญาณของเขามีเพียงวงแหวนวิญญาณวงเดียวแต่จักรพรรดินีน้ำแข็งยังมีอีกหลายจุดของจักรพรรดินีน้ำแข็งยิ่งไปกว่านั้นจักรพรรดินีน้ำแข็งก็ไม่หักห้ามพลังของจักรพรรดินีหิมะพวกเขาทั้งสองเป็นธาตุน้ำแข็งซึ่งเป็นตัวเสริมซึ่งกันและกันอย่างไรก็ตามเขาสงสัยว่าทำไมจักรพรรดินีหิมะจึงต้องการอาศัยอยู่ท่ามกลางวงแหวนวิญญาณของเขาเขาจะต้องเพิ่มวงแหวนวิญญาณในตำแหน่งเหล่านี้ในอนาคตหรือไม่ฮั่วเวยห้าวได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธที่สองของเขาออกมาอย่างรวดเร็วกลิ่นอายอันยิ่งใหญ่ของจักรพรรดินีแมงป่องถูกปลดปล่อยออกมาท่ามกลางแสงของวงแหวนวิญญาณแสนปีเจ้าสำนักทั้งสองมองไปที่แหวนวิญญาณสีแดงที่มีลวดลายสีทองสี่เส้นจักรพรรดินีน้ำแข็งก็งุนงงเล็กน้อยเช่นกันขณะที่เธอมองไปที่ฮั่วเวยห้าวดูเหมือนว่าเธอจะสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างไทฐานถามด้วยความสับสนพี่ชายเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีวงแหวนวิญญาณสองวงนิวเทียนตอบ ข้าจะรู้ได้อย่างไรแต่เด็กนั้นบอกว่าแหวนวิญญาณแค่วงเดียวไม่พอให้เธอหรอกไม่ใช่เหรอข้าสงสัยจริงๆว่าเธอคิดอะไรจะทำอะไรข้าสงสัยว่าวงแหวนวิญญาณของเธอจะมีผลแบบไหนฮั่ววีห้าวเข้าใจว่าจุดแข็งที่แตกต่างกันภายใต้ผลกระทบของสัญญาอาจารย์อีไลเคอร์ซื่อเธออาจถือได้ว่าเป็นวงแหวนวิญญาณที่มีชีวิตจริงๆถ้าวงแหวนวิญญาณมีชีวิตพวกมันอาจจะมีพลังมากขึ้นหากเป็นคนอื่นพวกเขาจะมีวงแหวนวิญญาณเพียงวงเดียวในกรณีนั้นจักรพรรดินีหิมะจะสูญเสียความแข็งแกร่งบางส่วนของเธอพูดง่ายๆก็คือมันก็เหมือนกับคนที่ถือครองวิญญาณดูดซับแหวนวิญญาณจากอสูรวิญญาณอาจไม่สามารถรับทักษะวิญญาณทั้งหมดที่มีได้แต่จะดูดซับวิญญาณเฉพาะวงเดียวที่เหมาะสมกับตัวเองแต่จักรพรรดินีหิมะเป็นร่างที่มีชีวิตและหวังว่าจะได้รับพลังทั้งหมดของเธออย่างไรก็ตามเธอไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เพียงลำพังและต้องการให้ฮั่วเวยห้าวช่วยเธอทำความปรารถนานี้นั่นเป็นเหตุผลที่เธอต้องใช้หลายตำแหน่งจากมุมมองหนึ่งของความแข็งแกร่งของจักรพรรดินีหิมะจะถูกจำกัดด้วยความสามารถของฮั่วเวยห้าวอีกมุมหนึ่งเธอสามารถแสดงความแข็งแกร่งของเธอได้โดยตรงฮั่วเวยห้าวเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายของเขาได้รับอิทธิพลจากวงแหวนวิญญาณใหม่ทั้ง4วงพลังจิตของเขาไม่เพียงแต่เพิ่มขึ้นชั้นหนึ่งแต่กระดูกวิญญาณทางเดินและพลังจิตของเขาก็พัฒนาขึ้นด้วย การพัฒนาสู่ระดับเจ้าวิญญาณหลังจากเพิ่มวงแหวนวิญญาณ4วงนั้นยอดเยี่ยมมากพลังวิญญาณของฮั่วหวีห้าวในปัจจุบันเทียบได้กับจักรพรรดิวิญญาณฮั่วหวีห้าวเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมากนักแต่เจ้าสำนักทั้งสองสามารถรับรู้ถึงความแตกต่างในร่างกายของเขาได้ด้วยระดับการฝึกฝนของพวกเขาพวกเขารู้สึกถึงอันตรายได้ความรู้สึกอันตรายที่พวกเขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน เสียงหัวเราะที่คมชัดและชัดเจนดังขึ้น ร่างสีส้มทองขนาดเล็กที่คลานออกมาจากดวงตาแห่งโชคชะตาของฮั่ววีห้าวมันคือจักรพรรดินีหิมะ เจ้าสำนักทั้งสองประหลาดใจเมื่อเห็นเธอปรากฏตัวอีกครั้งไทฐานถามว่าเจ้าหนู เธอไม่ได้กลายเป็นวงแหวนวิญญาณของฮั่ววีห้าวหรอกเหรอฮั่ววีห้าวตอบคำถามนี้แทนจักรพรรดินีหิมะและหัวเราะอย่างขมขื่นนางไม่ได้เปลี่ยนเป็นแหวนวิญญาณแต่ทำเครื่องหมายอาณาเขตของนางไว้ในร่างกายของข้าแหวนวิญญาณเป็นเพียงสถานที่สำหรับนางในการกักเก็บและรวบรวมความแข็งแกร่งนางสามารถใช้แหวนวิญญาณทั้งสี่วงนี้เพื่อฟื้นฟูพลังงานทั้งหมดไปได้ ในทางเทคนิคแล้วไม่ใช่แหวนวิญญาณจริงๆและไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตัวข้าเลย จักรพรรดินีหิมะตัวน้อยรู้สึกถึงความรำคาญในน้ำเสียงของฮัวเวยห้าวและส่ายหัวไปมาอย่างไม่พอใจแสงสีส้มทองจากร่างกายของเธอเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆฮัวเวยห้าวสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของเธอทันทีหลังจากนั้นวงแหวนวิญญาณใหม่วงแรกก็เริ่มสว่างขึ้นจักรพรรดินีน้อยก็ยกมือขึ้นพร้อมกับชี้ไปยังไทฐานทันใดนั้นแสงสีน้ำเงินเข้มก็พุ่งออกจากนิ้วของเธอและแสงสีน้ำเงินเข้มก็เริ่มสลายไปและห่อหุ้มไททันไว้อย่างสมบูรณ์ไททันกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งอีกครั้งแต่เขาก็ไม่สามารถต้านทานได้ในครั้งนี้เช่นกัน เธอหัวเราะเบาๆและเริ่มตบมือ คราวนี้ไทฐานดิ้นรนมากขึ้นแต่การเคลื่อนไหวของเขาช้าลงมากไม่สามารถที่จะทำให้น้ำแข็งแตกสลายออกได้เหมือนครั้งก่อน มันทำให้ข้าหนาวจนจะตายอยู่แล้วเจ้าตัวน้อยคุณกำลังใช้กับข้าเป็นบททดสอบใช่ไหม นี่มันบ้าบอเกินไปแล้วระวังให้ดีนะถ้าข้าหลุดออกไปได้ข้าจะจับตีก้นเจ้า ไทฐานตัวสั่นขณะที่เขาพยายามจะฝ่าวงล้อมออกไปข้าเข้าใจแล้ว ฮัววีห้าวตะโกนขึ้นทำให้สองเจ้าสำนักต่างตกใจกลัวเจ้าบ้าเจ้าจะตะโกนทำไมเพียงเพราะข้าไม่สามารถที่จะทุบตีเธอได้ไม่ได้หมายความว่าข้าจะไม่สามารถที่จะทุบตีคุณได้ไทฐานจ้องมองฮัววีห้าวอย่างโกรธจัดโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนื้อหานำมาจากนิยายแปลจีนเป็นไทยเนื้อหาจะยาวและละเอียดกว่าอนิเมะนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามเพจ PetchDee Computer หอพักและสวนริมทุ่งเพชรดี
และช่อง YouTube Solar Cell Entertainment
จะได้ดูคลิปและ spoil ใหม่ๆล่าสุดแบบต่อเนื่อง
โชคดีมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ